เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายแดงอีกแล้วกับอากาศเย็นๆยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็บ่มีหยังแล้วก็ได้ย่างออกมาชับมารับลมพี่น้อง พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดคลิปห่างหายไปนานหรือว่าไปโดนเติบเป็นเดือนเป็นเดือนสองเดือนพู้นล่ะพี่น้อง พี่น้องเนาะก็จักว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังที่ว่า ยายแดงห่างหายไปนะพี่น้องแต่ว่ายายแดงก็เบิ่งคลิป ซุคนอยู่เดะพี่น้องเบิ่งคลิปเท่าที่สิเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายแดงมีอีกเฟซหนึ่งที่ไปคอมเมนต์หรือว่าไปเบิ่งให้เนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็บ่ได้ซีเรียสในตรงนั้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหยังว่าติพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดสิมากดเบิ่งหรือกดบ่เบิ่งจั่งซี้นะพี่น้องเพราะว่า ซับยายแดงมาเปิดอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเป็นตาอยากหัวลดลงไปเป็น10คือกันพี่น้องแต่ว่ายายแดงก็บ่ได้ซีเรียสเพราะว่ายายแดงให้ใจไปแล้วเนาะค่ะเนาะให้ใจไปแล้วซุคนหมัดแลกหมัดเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสิกดออกเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับยายแดงคือกดแล้วกดเลยจั่งซี้นะพี่น้องเราให้ใจซึ่งกันและกันเพราะว่าอย่าลืมเด้อว่าเรายังบ่ทันได้มีFC ผู้ที่เพิ่นสิติดตามเราจั่งซี้นะพี่น้องส่วนมากสิมีตั้งแต่แลกกัน เนาะพี่น้องเนาะข้อยไปหาเจ้าเจ้ามาหาข้อยหรือข้อยไปหาเจ้าเจ้ามาหาข้อยจั่งแลกกันผู้ละหมัดจั่งซี้นะพี่น้องสำหรับตรงนี้ยายแดงก็บ่ซีเรียสเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็สิมาเว้าให้ฟังว่า ยายแดงติดตามมาก็หลายคลิปเนาะพี่น้องเนาะสิเว้าในเรื่องการที่เป็นเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะหรือว่ามาดามฝรั่งซึ่งยายแดงก็อยู่ในหั้น ผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะที่เป็นเมียฝรั่ง หรือว่าเป็น สังคมของฝรั่งที่ได้ผัวฝรั่งจั่งซี้นะพี่น้องเนาะการที่ยายแดงเห็นบางผู้ลางคนก็ประสบความสำเร็จผู้ลางคนก็บ่ประสบความสำเร็จจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ยายแดงก็อยากจะเอามาฝากไว้ว่า สำหรับผู้ที่เป็น เมียฝรั่งจั่งซี้นะพี่น้องเราก็ต้อง save เจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ save เจ้าของเพื่อที่ว่าวันข้างหน้า เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเราไม่รู้อนาคตข้างหน้าเป็นยังไงจั่งค่อยแบบว่าอยากให้พวกที่เมียฝรั่งด้วยกัน save เจ้าของจั่งซี้นะ save เจ้าของแบบใดว่าติพี่น้อง เก็บได้ถ้าเราสิเก็บได้เนาะค่ะเนาะเราอย่าไปติเงินน้อยเงินหลาย เราคนเรามันมีโอกาสไม่เหมือนกันนะพี่น้องมีโอกาสบ่คือกันแล้วก็ ไปอยู่แต่ละหม้องแต่ละครอบครัวบ่คือกันผู้ลางคนก็โชคดีผู้ลางคนก็บ่โชคดีจั่งซี้นะพี่น้องแต่สำหรับยายแดง ให้คำแนะนำรุ่นน้อง หรือคนที่เจอปัญหาเนาะค่ะเนาะ กอบโกยได้ เราก็บ่แม่นว่าเราสิมาอยู่นำฝรั่งแล้วเรากอบโกยอย่างเดียว มันก็บ่แม่นเดะพี่น้อง เราก็ต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน ให้ใจซึ่งกันและกันจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ก็เห็นหลายคนที่ผู้เพิ่นบ่ประสบความสำเร็จ ผู้ลางคนก็ไปบ่ถึงดวงดาว ผู้ลางคนก็อยู่กันบ่โดน ชีวิตครอบครัวเพพังร้างจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้แบบว่าการที่เป็นเมียฝรั่งเราก็อย่าสะ อยู่นิ่งเดียวดาย อยู่นิ่ง ภาษาไทยอิหยังล่ะเหรอ อย่าอยู่นิ่งเดียวดาย เดียวดายจั่งซี้นะพี่ โอ๊ย อิหยังก็ตามดอกพี่น้อง <laughs> ข้อยก็ลืมๆ เราจะต้องรู้จัก save เจ้าของ ทำมาหากินพี่น้อง คือจั่งกรณี อย่าไปเว้าพาดพิงถึงผู้อื่นเถาะ มันบ่ดี เอาชีวิตยายแดงเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตยายแดงนี่หนึ่ง มาได้สามีนี่ถือว่าหนึ่งในร้อย เป็นที่ว่าครอบครัวสมบูรณ์ แต่ก่อนสิเข้าใจกันนี่ก็ล้มลุกคลุกคลานมาคือกันพี่น้อง ถ้าสิมาเฮาต่างคนต่างภาษาเนาะ ต่างคนต่าง เฮาเว้าภาษาไทย เขาเว้าภาษาอังกฤษจั่งซี้ ถ้าสิมาเรียนรู้ สองคนกว่าจะมาเรียนรู้เข้าหากัน มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโชคดีหลายเติบพี่น้องที่สามียอมฟังเหตุผลเราทุกอย่าง แล้วก็ยอมทุกอย่างที่แบบว่าเรามีเหตุผลที่เว้าให้เขาฟัง แล้วเขาก็แบบว่า เออ โอเค ที่มันดีจั่งซั้นจั่งซี้ ต่างคนต่างไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน ต่างคนให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันก็เลยอยู่นำกันได้ 20 ปีแล้วพี่น้องเนาะ มีลูกนำกันสองคน เป็นผู้ชายหมดจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เลยกลายแบบว่า แต่สำหรับยายแดง ยายแดง save เจ้าของเด้พี่น้อง save เงิน save คำ สามีให้มาจั่งซี้ เราก็เก็บไว้เด้พี่น้อง สารพัดคนที่บ่ได้มาอยู่ตรงจุดของเรา มันก็สิมีอิจฉาตาร้อน แต่นินทา ติฉินนินทาเรา มันมีซุหม้อง ซุมุม ซุแก ซุบ่อนน่ะพี่น้อง หนึ่ง เราอย่าไปหัวซา ทำใจปล่อยวาง ว่าแต่ครอบครัวเรามีความสุขจั่งซี้นะพี่น้อง สำหรับยายแดงนี่ โอ๊ย โดนหลายพี่น้อง ทั้งๆ ที่เราบ่ได้ไปคบค้าสมาคมกับคนอื่น หรือว่าเมียฝรั่งคนอื่นโดยเกินเหตุหรือล้ำเส้นหยังเข้าไปจั่งซี้พี่น้อง ทั้งๆ ที่เขาบ่เคยมาได้มาศึกษาเรา หรือว่ามาเรียนรู้นำเราจั่งซี้นะพี่น้อง เขาจะรู้ปากต่อปาก นินทาปากต่อปาก เพราะหยังว่าติ เพราะความอิจฉากันล้วนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนสิบอกว่าบ่มีผู้ใดอิจฉาเจ้าดอกนะ ใจกับปากสิบ่คือกันเด้พี่น้อง คนไทยร้อยทั้งร้อยน่ะ อิจฉานินทากัน ย้านแต่กันได้ดี อันนี้ที่หนึ่งเลยพี่น้อง จนปัจจุบันนี้ ขอปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวาง แล้วแต่ไผสิติสินินทา แล้วแต่ไผสิไปกลุ่มไผ แล้วแต่ไผสิเฮ็ดจั่งใด เพราะหนึ่ง ยายแดงบ่มีกลุ่มมีพวก ยายแดงบ่มีพรรคมีพวก อยู่ของยายแดงจั่งซี้ ผู้ใดเดือดร้อนเข้ามาหา เราก็ช่วยไปตามเนื้อผ้าจั่งซี้นะพี่น้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไป ผู้ใดเดือดร้อนมา เราก็หยิบยื่นให้กันไปจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็สำบายใจทั้งสองฝ่าย เราก็ให้น้อยให้หลายตามที่เราให้ได้จั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เป็นการที่แบบว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองมาเราก็รักกันจั่งซี้นะพี่น้อง ก็มาเข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งหลายช่องอยู่ ไปเบิ่งช่องหนึ่งก็ โอ้ คันเอ่ยถึงมันก็สิกลายเหมือนการพาดพิงกันเนาะพี่น้องเนาะ เล่าสู่กันฟังก็แล้วกันว่า อยากให้คนทุกคนนี่ค่ะ พยายาม อย่านิ่งดูดายเด้อพี่น้องเด้อ เฮามีช่องทาง เฮามีโอกาสอันใด เฮาทำมาหากินโลดพี่น้อง บ้านไม่ได้เช่า ข้าวไม่ได้ซื้อ น้ำบิลไฟเฮาบ่ได้จ่าย ถ้ามีความสามารถอันใด เรามีความสามารถอะไรเราทำเลยพี่น้อง เอาออกมาเลยเนี่ย เอาออกมาเลยในตัวตนของเฮาแบบเนี้ยพี่น้อง เอาออกมาเลย เฮามีความสามารถเฮ็ดหยัง ถึงมันสิบ่ประสบความสำเร็จ ถึงมันสิล้มลุกคลุกคลาน เราก็ทำเถอะพี่น้อง ทำโลดพี่น้อง ลองผิดลองถูก ไม่มีใครว่าเราหรอกพี่น้อง คือจั่งยายแดงล้มลุกคลุกคลาน ลองผิดลองถูกมาคือกัน ยายแดงเป็นประเภทชอบสะสมเงินทองพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติ คันเฮาสิไปสร้างอิหยังหรูๆอยู่บ้านเฮานี่ เฮาบ่ได้อยู่อาศัยนะพี่น้องเนาะ มันก็สิป่อย มันก็สิโทรม มันก็สิเสียโน่นนี่นั่นไป ทั้งๆที่ชีวิตเรา เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะอยู่ไหน จั่งซี้นะพี่น้องนะ อันนี้สำหรับชีวิตของยายแดงเด้อ ตัดประเด็นนั้นออกไป สอง คันเฮาสิไปสร้างไว้ว่าให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งดูแลจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วพื้นฐานการที่แต่ละครอบครัว การที่เราเติบโตมา มันไม่เหมือนกัน จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ถ้าเราออกมาพูดหรือออกมาว่า มันก็เหมือนกับการที่แบบว่า เหมือนกับมันมีสองด้านจั่งซี้นะพี่น้อง ด้านขาวด้านดำ เพราะฉะนั้นเรามองดูว่า มันสิมีผลเสียดีกว่าผลดีจั่งซี้นะ เราก็ตัดตรงนั้นออกไปเลยพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นชีวิตยายแดงก็เลยมีการแต่ว่าเซฟเงินเซฟทองอย่างเดียว เป็นหยังคือจั่งคิดแบบนี้ว่าติพี่น้อง ถ้าเกิดชีวิตเราคู่ครองเราเกิดมา 20 ปี 30 ปี 40 ปี เราไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเราได้เลิกลาหย่าร้างกับแฟนไปจั่งซี้ เราก็จะมีเงินที่จะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ สิมีเงินไปเฮ็ดบ้าน โอ้ คันมีเงินในธนาคารนะพี่น้อง เจ้าสิไปซื้อบ้านหลังเท่าใดนี่ เฮาไปเลือกได้เลยพี่น้อง เจ้าสิไปอยู่สวนใด เจ้าสิไปอยู่หม่องใดนี่ เฮาสามารถเนรมิตได้เลยพี่น้อง ถ้าชีวิตบั้นปลายเฮาได้ไปถึงจุดนั้นนะพี่น้องเนาะ เพราะหลักๆแล้วยายแดงก็เป็นคนที่หัวเลี้ยวหัวต่ออยู่ในครอบครัวทางเมืองไทยอยู่แล้วพี่น้อง บ่ว่าผู้ใดเราก็ดูแลกันไปตามเหตุตามผลเนาะพี่น้องเนาะ เราก็บ่ได้ว่าแจกจ่ายไปคือจั่งกระดาษ คือหรือว่าเหมือนกับที่เราจะใช้เงินเหมือนใบไม้ร่วงลงมานี่ก็ไม่ใช่ ทุกบาททุกสตางค์เราใช้ไปให้มีเหตุและผลและสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าประสบการณ์ชีวิตของเราผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ประสบการณ์ชีวิตเราผ่านมาล้มลุกคลุกคลานมา การมีชีวิตที่ครอบครัวแต่งงานกับคนไทยมา มีลูกกับคนไทย เราก็มีมาแล้ว ประสบการณ์นี่มันจะสอนให้เราแข็งแกร่ง แล้วก็ไปอีกระดับหนึ่งระดับหนึ่งพี่น้อง กว่ายายแดงจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ร่วมลุกคลุกคลานมาคือกัน ปากกัดตีนถีบพี่น้อง เพราะเราเกิดมาจากครอบครัวที่ไม่มีอะไรเลย ครอบครัวค้ากำปั้นพี่น้องเนาะ คือว่าคนเราอย่าไปรอวาสนาพี่น้อง เรามีสองมือสองตีนเรานี่ล่ะ เรามีความสามารถหยังเราก็เอาออกมา คือจั่งยายแดงนี่ได้สามี เว้าอย่างง่ายๆ ถ้าแม่นบ้านเราก็ฐานะปานกลาง ไม่ถึงร่ำรวยมหาเศรษฐี อยู่แบบพอเพียง สามีบ่เป็นหนี้เป็นสินผู้ใดนะพี่น้องเนาะ มีโรงงาน มีที่ทางเจ้าของ จากที่สามีลำบาก สามีก็ลำบากลำบนมาคือกันเด้พี่น้อง กว่าเขาจะมีจุดนี้ได้นะพี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นว่าโรยด้วยดอกกุหลาบเนาะ อันนี้คือสามีเว้าให้ฟัง ตั้งแต่สมัยที่เขาเจ้าเป็นหนุ่มจั่งซี้พี่น้อง ไปเช่าที่เช่าทางเขาเจ้า จ่ายเป็นอาทิตย์ จ่ายเป็นอาทิตย์เป็นหยัง อันนี้คือสามีเว้าให้ฟัง บัดทีนี้มันเกิดการธุรกิจดีขึ้นดีขึ้น เขาก็สามารถซื้อได้กับจากธนาคาร ซื้อได้บ่ต้องผ่อนบ่ต้องหยัง จนอายุยังบ่ทันได้เฒ่าเนาะ สามีก็53 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่มีหนี้มีสิน อยู่แบบเพียงพอ มีหยังก็กินอันนั้นเนาะค่ะเนาะ ถึงเศรษฐกิจกระทบมาเนี่ย เศรษฐกิจกระทบโควิดมานี่ มันก็กระทบไปหมดทุกหย่อมหญ้าล่ะพี่น้องเนาะ แต่มันก็ไม่มีผลสำหรับเรา เราก็อยู่กันได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ได้กินได้ตามปกติ ก็เพราะว่าเราบ่ได้หรูหราหมาหอนอิหยังอยู่แล้วจั่งซี้นะพี่น้อง อยู่แบบปกติ บ่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย บ่ได้สุรุ่มสุร่ายจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเราไม่เดือดร้อน แม่นสิโควิดมารอบหนึ่ง รอบสอง รอบสาม เราก็บ่เดือดร้อนจั่งซี้นะพี่น้อง เราก็ปกติคือเก่า นี่คือการเหตุผลที่เราเซฟเจ้าของ ระวังเจ้าของในการใช้เงินนะพี่น้อง บ่แม่นว่าผู้ลางคนเห็น ยายแดงก็เห็นหลายเดะ เลิกกับสามีตกอับไปเลย บ่มีหยังจั่งซี้นะพี่น้อง หรือว่า ใช้เงินบ่เป็น เวลามีแล้วบ่เก็บจั่งซี้นะ อันนี้บ่ได้ว่าไผเด้อพี่น้อง เอายกตัวอย่างเราเอง ที่เราเคยผิดพลาดจากที่เราอายุยังหนุ่มยังแน่น ใช้เงินสุรุ่มสุร่ายจั่งซี้นะพี่น้อง เราก็มาปรับตัวรู้สึกว่าเก็บเงินเก็บคำ เพราะว่าเราแก่ไปทุกวัน บ่ได้ว่าสิหนุ่มขึ้นจั่งซี้นะพี่น้อง ชีวิตยายแดงมันก็เลยแบบว่ากลายเป็นแบบว่าสำบาย สำบายหยังว่าติ เราไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ เราบ่มีหนี้มีสินนะพี่น้องเนาะ เราไม่ได้ทำสร้างอะไรเกินตัวจั่งซี้นะพี่น้อง เราเอาแบบพอเพียง เราอย่าคิดว่าเราเกิดมาแต่ตัว เราก็ไปแต่ตัว เราทำในความที่แบบว่าให้มีความสุขแต่ละวัน บ่เจ็บไข้ได้ป่วย บ่มีโรคประจำตัว มีข้าวกิน มีที่อยู่อาศัย บ่เจ็บไข้ได้ป่วย คนในครอบครัวอยู่ดีมีสุข อันนี้ก็คือลาภอันประเสริฐแล้วจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าชีวิตยายแดงสมบูรณ์แบบนะคะเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะมาถึงจุดนี้ เราก็เมื่อยมาคือกันเด้พี่น้อง ล้มลุกคลุกคลานมาคือกัน จากที่ยายแดงไปเบิ่งติดตามผู้นั้นผู้นี้มาชีวิตเขาเจ้า โอ้ เมียฝรั่งหรูหรา มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีชีวิตหรูหราแบบว่ามีทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคุณนาย แต่เขาเจ้าใช้เงินบ่รู้จักเก็บ บ่รู้จักกำ จั่งซี้นะพี่น้อง บัดเลิกกับสามีฝรั่งไปจั่งซี้ไม่เหลืออะไรเลย กลายไปเป็นยาจกคือเก่า แม่นเจ้าสิมีบ้านหลังเป็นใหญ่ แต่เจ้าบ่มีอาชีพเป็นหลักเนาะพี่น้องเนาะ ผลสุดท้ายเจ้าก็เอาไว้บ่ได้ ผลสุดท้ายมาก็ต้องได้ขาย มีที่มีทางก็ต้องได้ขาย มีบ้านก็ต้องได้ขาย เพราะหยัง เงินที่เจ้ามี เจ้าก็บ่สามารถที่สิมาดูแลบริวารได้ บ้านหลังใหญ่บ่ว่าค่าน้ำค่าไฟโน่นนี่นั่นมันก็สิต้องเสีย ก่อนที่เราจะมีอะไรเราจะต้องรู้ได้ว่ารายรับเราเท่าใด รายจ่ายเราเท่าใด จั่งซี้นะพี่น้อง การที่รวยมีอยู่มีกินแบบคงทนกับแบบฉาบฉวยไม่เหมือนกันนะคะ คือจั่งผู้ลางคนนี่ล่ะ ซื้อทอง 5 บาท 10 บาทนะ ผู้ที่เพิ่นมีเหลือกินเหลือใช้แล้วเพิ่นก็ซื้อเก็บไว้ ยามใส่เพิ่นก็ใส่ ยามบ่อยากใส่เพิ่นก็เก็บไว้จั่งซี้ แต่สำหรับคนที่เพิ่นก็อยากได้อยากมี ไปยืมหนี้กู้สิน บ่ว่าเปียร์แคร์ บ่ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาแล้ว แล้วบัดทีนี้บ่รู้จักบริหารเจ้าของ ผลสุดท้ายทอง 5 บาท 10 บาท มันก็บ่อยู่กับเรา เราก็ต้องได้ขายได้จำไปจั่งซี้นะ มันก็เหมือนกัน เหมือนกับมีที่มีทางมีบ้านมีช่องคือกันล่ะพี่น้อง ถ้าเราบ่รู้จักพัฒนาเจ้าของหรือว่าอัปเดตหรือว่าให้มันมีขึ้นต่อยอดขึ้น พูดง่ายๆ ถ้าเราไม่รู้จักต่อยอดขึ้น มันก็มีหมดไปจั่งซี้นะพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สู่ที่เราอยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปหรูหราหมาหอนหยังดอกพี่น้อง เราบ่เดือดร้อน บ่ทำคนเดือดร้อน บ่ทำความลำบากใจให้ไผจั่งซี้ เราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ก็อยากเว้าหลายอยู่พี่น้อง ย้านคลิปมันยาว ย้านพี่น้องเข้ามาฟังแล้วเบื่อ เดี๋ยวเอาไว้ต่อคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายแดงก็ฝากลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมา สำหรับที่มาให้กำลังใจกัน แล้วก็ฝากไว้นิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ ยายแดงเข้าไปหาทุกบ้าน ช้าหน่อยแต่ไปแน่นอนเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สุมุมสุแก่ สุหม่องสุบ่อน มื้อนี้ยายแดงก็มาเก็บบรรยากาศในโรงงานเนาะค่ะเนาะ ที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเฮาสำหรับวันอาทิตย์ว่างๆ แต่ว่าสามียายแดงนี่บ่ได้ว่างเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งที่เราทำได้เราทำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาไปจ้างเขามันแพงเด้อพี่น้องเนาะ การที่เฮาเทคอนกรีตไอ้นู่นนี่นั่นจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ สิ่งไหนทำได้เราก็ทำเนี่ย ก็ขอชื่นชมที่สามีเนาะค่ะเนาะ ลาวเฮ็ดเป็นหมดซุอย่างล่ะพี่น้องเนี่ยนะ นี่นะคะเนาะ อันนี้ฮั้วมันฮ้างเนาะค่ะเนาะ ฮั้วฮ้าง เทคอนกรีตเอา เพราะว่าสิได้ตัดอันนี้ออก สิได้ตัดช่วงนี้ออกเคิ่งหนึ่ง เพื่อสิให้ได้รถวิ่งเข้าไปในอันการ์เด้นนั้นได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้อง เอาบรรยากาศยามเย็นมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง สำหรับรถคันนี้รอส่งลงเรือเด้อพี่น้องเด้อนี่ เพราะว่าของข้างในมีแต่อะไหล่รถเนาะค่ะเนาะ มีแต่อะไหล่รถทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ คันใหญ่ๆ นี่นะพี่น้องเนาะ ป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ก็วันว่างๆ พี่น้อง วันว่างๆ บ่มีแนวสิเฮ็ด ก็ออกมาหาเล่นไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องขา